โอเคครับกับสวัสดีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะ ผลงานของทางร้านเป็น งาน Make to Order นะ ลูกโจทย์มีว่าลูกค้านำแหวนหยกของเขามาเองนะ แล้วก็เขาเอาตัวอย่างของเขามาเช่นกันก็เป็นรูปวงเล็กกว่านี้นะ หมายถึงหยกตัวเล็กกว่านี้ แล้วก็เป็นรูปเหมือนกับล้อม เป็นเพชรนะขอเพชรล้อม เป็นลายแล้วข้างในก็เป็นลายรากไม้ครับ ทองคำผมก็เขาจะได้เขาจะทำเหมือนเดิม แต่ผมมาเสนอไปว่าถ้าทำลักษณะแบบนั้นมันจะซ้ำนะที่เขาใส่อยู่แล้ว ก็เลยเสนอไปว่าทำเป็นเหรียญทองไหม ฝังเพชร เดี๋ยวผมประเมินราคาคร่าวๆก่อนว่าน่าทำ ขอบแบบนี้ขึ้นมามีตัวยึดด้านล่าง แล้วก็ เป็นเหรียญเงินจีนนะครับ ล้อมเพชร จะประมาณเท่าไหร่ ใช้เพชรไซส์ไหนอะไรเงี้ยผมก็ประเมินคร่าวๆ ก็ ราคาเขาเป็นที่น่าพอใจกับราคาเขาก็เลยเริ่มสั่งทำครับขึ้นงาน ด้วยความที่ขึ้นงานออกมาปุ๊บก่อนจะนำไปฝังเนี่ยก็ต้องเอาให้เขาดูก่อนเพราะบางทีเนี่ย ไอ้คำว่าเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญจีนฝังเพชรเนี่ยบางคนน่ะ เขาชอบเหรียญให้เล็กกว่านี้ ปริมาณทองที่ใช้ก็น้อยกว่านี้ บางคนก็ชอบให้เต็มนิ้ว แต่ผมอะ พอผมลองทำออกมาแล้วใส่อะลองใส่ปุ๊บเนี่ย คุณสังเกตว่า พอใส่ปุ๊บแล้วหนีบมันจะเห็นว่ามันเต็มนิ้วเห็นไหมครับ ตามหลักการใส่ทำแหวนเนี่ย บางคนอ่ะเขาจะชอบให้มันเติ่งขึ้นมา แต่ตามหลักมันต้องอิ่มๆพอหนีบนิ้วสองข้างเนี่ย มันควรจะต้อง ตรงหน้าด้านหน้าของเขาควร จะต้องแค่ขนาดนี้นะครับ คือไม่จมแบบนี้ ไม่จมแบบไม่เห็นเหรียญ มันควรจะต้องพอดีนะ เห็นพอดีสามเหรียญพอดี ไม่เติ่งจนเกินไปแล้วไม่จมลงเกินไป เพราะถ้าจมลงเกินไปตอนเราหนีบนิ้วอย่างนี้ เราก็ไม่เห็นเพชรข้างล่างอยู่ดี เราก็จะไม่ฝังเพชรข้างล่าง เราก็ทำให้มันพอดีขอบนิ้วเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ โอเค ก็เลยออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ พอเขาดูตัวเรือนแล้วเขาชอบพอดี พอดีนิ้วเขา ไม่ต้องปรับอะไรมากก็ฝังเลย ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เพชรชุดนี้ใช้ 88 เม็ดนะฮะ ใช้ ครึ่งตังนะ ครึ่งตัง 88 เม็ด มี10ใน 88 เม็ดมี 10 เม็ดใช้ เสี้ยวตัง ประมาณนี้ ทองใช้อยู่ประมาณ 4 3-4 กรัมนะครับ ประมาณ 3 กรัมปลายๆนะฮะ มารวมทั้งหมด ใช้ทองไปประมาณ 4.04 กรัมนะฮะ ประมาณนี้ เพชร 88 เม็ดเนี่ยประมาณ 39 ตังครึ่งนะ 39.5 นะ ตังนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะ วงนี้ โอเคนะ ผมว่ากำลังดี ตัวล็อกกำลังดี เป็นทอง Yellow Gold 18K นะครับ ใช้ทอง 18K นะ ถ้าเป็นทอง 965 มันยึดไม่อยู่นะครับ ผมว่าสวยนะครับ ใส่แล้ววิบวับชัดเจน เห็นชัด มี background ด้านล่างเป็นเนื้อหยกหน่อยๆนะฮะ ผมว่าใส่เงี้ยผมชอบแบบนี้ อาทิตย์นี้งานนี้ผมว่า เตะตาสุด มีเขียวมีเหลืองมีขาว ก็ประมาณนี้สำหรับงานชิ้นนี้นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะ อยากจะสั่งทำขึ้นตัวเรือนงานลักษณะแบบนี้นะ มีวัตถุดิบซื้อมาจากที่ไหนก็ตามนะ แล้วขาดเพชรนะฮะ มีดีไซน์ ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะ แอดไลน์นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์มาก่อนก็ได้นะครับ มีแบบอยู่แล้วหรือไม่มีแบบผมจัดหาให้ได้นะครับ ทั้งแบบทั้งวัตถุดิบนะ มีพลอยจะให้เป็นฝังเป็นพลอยก็ได้ จะให้เป็นฝังเป็นเพชรก็ได้นะครับ เอาลองเข้ามาเข้ามาคุยกันก่อนนะ เดี๋ยวผมประเมินราคาคร่าวๆว่า แต่ละแบบแต่ละดีไซน์ใช้ทองเท่าไหร่ใช้เพชรเท่าไหร่หรือใช้พลอยเท่าไหร่นะครับ มีเพชรมาเองผมก็รับทำนะครับผม เป็นงาน maketoorder นะสำหรับงานชิ้นนี้ โอเค ชิ้นนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของงานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปนะครับ หรือใครสะดวกอยากดูภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเองเดี๋ยวก็ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปแยกครับผม ก็ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ฝากติดตามช่องร้าน Simple นะครับ Jewelry and Stone ด้วยนะครับผม ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มช่องทางการมองเห็นนะครับผม สวัสดีครับ